สวัสดีครับวันนี้มาดูนะครับว่าทำไมพระพิฆเนศถึงต้องมีหัวเป็นช้างนะครับทั้งทั้งที่ทั้งพ่อและแม่ของพระพิฆเนศเนาะก็เป็นเทพหมดเลยนะครับก็คืออ่าพ่อเนี่ยคือพระศิวะนะครับแล้วก็แม่เนี่ยจะเป็นพระอุมานะครับซึ่งตำนานการเล่าขานว่าทำไมถึงมีหัวเป็นช้างนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่วันนี้ช่องเราขออนุญาตเล่าให้ฟังสักประมาณสามตัวอย่างนะครับใครมีตัวอย่างอื่นก็คอมเมนต์เข้ามานะครับตำนานแรกนะครับบอกว่าหลังจากที่พระแม่อุมานะครับได้สร้างพระพิฆเนศให้กำเนิดพระพิฆเนศออกมาจากการปั้นเหงื่อไคลของพระองค์นะครับพระแม่ก็สั่งพระพิฆเนศว่าให้เฝ้าอยู่ด้านหน้านะครับตอนที่พระแม่กำลังอาบน้ำอยู่อย่าให้ใครเข้ามาแต่ว่าไม่นานนะพระศิวะก็เดินเข้ามาพระศิวะก็เป็นพ่อของพระพิฆเนศนั่นแหละแต่ว่า ทั้งทั้งคู่อะครับทั้งพระพิฆเนศแล้วก็พระศิวะไม่รู้จักกันนะครับพระพิฆเนศในวัยเด็กก็เชื่อฟังคำสั่งของแม่นะว่าเอออย่าให้ใครเข้ามานะพ่อก็ไม่รู้ว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นลูกของตัวเองนะครับก็เลยเกิดการสู้กันขึ้นนะครับพระศิวะก็เลยใช้อาวุธเนี่ยใช้ตรีศูลนะครับตัดศีรษะของพระพิฆเนศขาดเมื่อพระแม่อุมาออกมาเห็นอ้าวลูกชายถูกตัดหัวจนขาดนะครับก็โกรธนะครับโกรธพระศิวะว่าอันนี้ลูกตัวเองนะทำไมทำอย่างนั้นนะครับพระศิวะก็เลยเออตกใจก็เลยสั่งให้บรรดาเทพทั้งหลายไปหาหัวนะครับมาต่อแต่ว่าวันนั้นนะประมาณว่าเหมือนไม่มีคนตายเลยในโลกมนุษย์ก็เลยไปหาหาไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่เจออะไรเลยนะครับจนสุดท้ายไปเจอช้างตายอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็เลยตัดศีรษะของช้างนะครับมาต่อกับร่างของพระพิฆเนศนะครับทำให้พระพิฆเนศก็เลย มีศีรษะเป็นช้างนั่นเองนะครับ ส่วนตำนานอีกตำนานหนึ่งนะครับเล่าว่าพระศิวะกับพระแม่อุมาเดินทางไปเที่ยวกันไปแถวภูเขาหิมาลัยนะครับแล้วก็ไปเจอช้างกำลังพอดรักกันทั้งสองเทพก็เลยรู้สึกว่า เออเกิดอารมณ์โรแมนติกขึ้นมานะครับก็เลยชวนกันแปลงร่างเป็นช้างนะครับแล้วก็แล้วก็ทำเรื่องโรแมนติกกันนะครับสุดท้ายก็มีพระพิฆเนศออกมาพระพิฆเนศก็เลยมี หัวเป็นช้างนะครับส่วนสุดท้ายนะครับผมเล่ากันว่าตำนานสุดท้ายนะครับบอกว่าพระศิวะกับพระแม่อุมานะครับจัดงานโกนจุกนะครับโกนจุกให้ลูกชายของตนนะครับ ก็ก่อนจะมีพิธีก็เชิญเหล่าเทพเทวดามาร่วมงานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าพอถึงเวลานะครับพระนารายณ์ท่านทรงบรรทมอยู่นะครับยังไม่ตื่นก็ไม่มาสักทีนะครับพระศิวะก็เลยสั่งให้เป่าสังเรียกพระนารายณ์พระนารายณ์ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความที่หงุดหงิดเนาะหงุดหงิดแล้วก็แบบเออคนกำลังนอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ยินเสียงดังรบกวนก็เลยโกรธก็เลยเผลอนะครับเผลอพลั้งปากสบถว่าไอ้ลูกหัวหายด้วยความที่ ด้วยความที่ตัวพระนารายณ์เป็นวาจาสิทธิ์อะนะพอพูดว่าไอ้ลูกหัวหายเนี่ยคนจะนอนหลับให้สบายๆหน่อยก็ไม่ได้นะครับต้องมาโดนปลุกหัวของพระพิฆเนศก็เลยหายหลุดไปเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็ทำให้ต้องไปวุ่นวายนะครับหาหัวของสัตว์หาหัวของตัวอะไรมาต่อนะครับจนสุดท้ายได้เป็นหัวของช้างมาต่อให้กับพระพิฆเนศนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสามตำนานนะครับว่าทำไมพระพิฆเนศถึง มีหัวเป็นช้างนะครับ นอกจากนี้จริงๆแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดีๆงาของพระพิฆเนศเนี่ยหักด้วยเนาะใครที่รู้นะครับว่าทำไมพระพิฆเนศถึงงาหักนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ใครมีตำนานอื่นๆนะครับ ก็มาแชร์กันได้นะวันนี้เล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างเล็กน้อยนะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเรานะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ